หลังจากที่เราอกหักจากบุฟเฟ่ไหตี้เหลาเมื่อประมาณตอนห้าโมงเย็น
ตอนนี้ปิดรับคิวแล้วค่ะ รับคิวแล้วเหรอ ใช่
เลิกคิวแล้ว
จบแล้ว
หิวข้าว
หิวข้าวไว้มากินพรุ่งนี้นะ
ได้ก็ทำใจไปหาอะไรกินกัน สรุปก็ไม่ได้กินนั่นแหละเราก็เลยมายอมใจกันที่ร้าน So Grill ซึ่งร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส แบริ่ง เป็นร้านที่ไม่ว่าพิมจะนั่งรถผ่านมากี่ทีก็ตามจะเห็นว่าคิวแน่นตลอดทุกวันทุกเย็นไม่รู้ทำไม และพิมก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะร้านนี้มันมีดีอะไรทำไมคนถึงมาต่อคิวเยอะขนาดนี้ feel feel แบบน้องๆตี๋น้อยเลยอะทุกคน
มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยขับรถมากับแม่ขับผ่านแม่ก็โอ้
อุ้ยกล้าดูสิร้านนี้คนเยอะจัง
คือเยอะนะพี่ว่าตรงโซนเนี้ยโล่งๆเนี้ยคนแน่นเลย
แต่ว่าวันนี้เราโชคดีคนไม่ค่อยมีรู้สึกดีใจเพราะไม่งั้นน่าจะหิวตายก่อนเพราะว่าเราก็เพิ่งอกหักจากไหตี้เหลามา เศร้าใจร้านนี้เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดตีหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้คิวแล้วนี่เฮ้ยราคาดีมากเลยพี่ก้า
โอ้
เฮ้ยอันนี้คืออันนี้คือถูกเฮ้ยอุ้ยอุ้ยถูกมากเฮ้ยคือถูกถูกแบบถูกมากทุกคนราคาแบบโกบุฟเฟ่อะสองเก้าเก้าเองอะ
มีเนื้อออสเตรเลียมีกุ้งแม่น้ำ
เออถูกมากราคาถูกสุดมีลิปอายด้วยนะ
ใช่เหรอ
ลิปอายเนื้อออส แฮงเกอร์ มีกุ้งด้วยนะราคานี้ แล้วคือมีพิซซ่าด้วย มีพิซซ่ามีไก่ทอดเกาหลีมีทะเลถังด้วยทุกคน มีสปาเกตตี้มีมียำ ก็ว่าทำไมคนเยอะทุกวันเลยเพราะอย่างนี้นี่เองหูมีน้ำซุปแบบหม่าล่าด้วย ไปตะกี้ใช้ให้ลีฟไปเอาโต๊ะแหละ <laughs> แนะนำทีมงานใหม่ลีฟครับ
สวัสดีครับ
โอเคปะนั่งพี่การนั่ง ตะกี้ทุกคนเราไปนั่งที่โต๊ะไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าพิมพ์เพิ่งรู้ว่ามันมีโซนสำหรับกินปิ้งย่างและชาบูด้วยทุกคนนั่นก็คือโซนนี้ชาดา คือตอนแรกอ่ะเราก็ไม่รู้เราก็เลยไปนั่งโต๊ะนู้นแล้วทีเนี้ยพอพิมพ์เดินกำลังจะดูกำลังจะตักของกินเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีโซนตรงนี้ด้วยพิมพ์ก็เลยเออขอเขาย้ายโต๊ะจริงๆอ่ะมันควรที่จะต้องแบบไปจองคิวใหม่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราโชคดีคนน้อยเราก็เลยสามารถย้ายโต๊ะได้นะครับแล้วพี่พี่พนักงานที่นี่คือน่ารักมากมาเรามาสั่งเมนูกัน เขาจะมีเป็น คิว อาร์ code ให้เราสแกนจังซี่แล้วสแกนมาปุ๊บมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะเอาอะไรพี่ก้า อุ้ยมีกุ้งดองซีอิ๊วนี่กดไปแล้ว แล้วก็มีเนื้อวัวเสือร้องไห้ลิ้นวัว
อุ้ยเอา beef belly
เอา บิเบลลี่กดแล้ว
มีอะไรยังไม่ได้กดบ้างเนี่ย
ไม่รู้กดมาสิบสามอย่างแล้ว <laughs> แล้วก็มีเนื้อหมู มีหมูสามชั้น มีหมูซอสโคชูจัง มีเนื้อเป็ด มีซีฟู้ด มีอาหารทะเลแบบเป็นเซตเซตใหญ่ๆอย่างนี้เลยเว้ย
อ่า
เนี่ย คือแบบเป็นเซตอย่างนี้เลยเฮ้ยมีชีสด้วยทุกคน มีชีสแบบไม่อั้น ไม่คิดเงินเพิ่ม สุดปะ
คู่แข่งตี๋น้อยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ เขาอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ มีกุ้งแม่น้ำมีไข่ปลาหมึกด้วยเว้ยทุกคน สุดปังปะ มีหมึกกระดองยักษ์ มีกุ้งแก้วหม่าล่า เอ้ยอยากลองกุ้งแก้วหม่าล่าอันหนึ่ง แล้วก็มีกุ้งข้าวโพด เอาไหม แล้วก็มีหอยนางรมสด เอามาลองเลยกัน แล้วนอกจากในอาหารที่เราเปิดกันอยู่เนี่ย ก็ยังสามารถไปตักของทานเล่นตรงโซนตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวพาไปดู มีเครื่องดองเครื่องดื่มนะคะ มีน้ำดื่มเย็นๆ แล้วก็ที่นี่ไอศครีมไม่ได้รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์นะ อยากซื้อก็ต้องสั่งแยก แต่ราคาน่ารักมากเลยอะยี่สิบหกบาทอะยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ทำไมต้องมีเจ็ดสิบห้าสตางค์
แวดมั้ง <laughs> ไม่รู้ อ่ะกดสั่งอาหาร แต่อย่าพาไปดูรายอาหารกัน รู้สึกดี <laughs> เป็นการอกหักจากไหตี้เหลาแต่ก็ยังรู้สึกดีอยู่ เพราะว่าของกินแน่นมากดูดิ พอของมันแน่นๆเต็มๆแล้วมันน่ากินเนาะ เอามา อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอามาลองชิมจิบๆอุ้ยแต่หอมหอมพิซซ่ามากเลยอะทุกคน พาไปดูพิซซ่า
เฮ้ยอาหารว่าง
เออใช่ถูก
เอาไว้ลองท้อง
เออ
มากินกันได้มากินกันได้
อืม <laughs> พี่ก้าแต่ถ้าเกิดมันตกพื้นก็จะกลายเป็นอาหารพื้นบ้าน
คนดูไม่ได้อะไรเลยนะ
<laughs> ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> โอ้มีเป็นพวกติ่มซำซาลาเปาด้วย เอ้ยพิซซ่าเอ้ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะลาบปลาหมึกเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลาบ
เออลองเอาไปชิมชิม ซิมเบิ้งซิมเบิ้งโอ้ น่ากินมาก เอาอันที่มันชีสเยอะๆ เครื่องเยอะๆ นี่แหละ แล้วเขาทำไซส์แบบว่าน่ารักมากเลย คือปกติอะพวกบุฟเฟ่ต์พวกเนี้ยของทานเล่นถ้าเป็นแนวแป้งๆ มันจะเยอะเพื่อตัดกำลังเรานึกออกใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันแบบไซส์แบบเล็กๆอะ ไซส์แบบพอดีคำพอกินให้แบบรู้รสชาติว่าเป็นยังไงร้านนี้คุ้มนะ ยังไม่ทันได้กินเลยว่าคุ้ม เราบอกไปแล้วว่าคุ้ม <laughs> จ้ะเดี๋ยวลองตักอันอื่นกัน โอ้ผักเราตักตรงนี้ได้เลยนะ แล้วผักเขาดูหน้าตาดีนะ นี่เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง ชึงเออ แล้วหนึ่ง ต้องเอาจานตรงนู้น ตักตักตักรีบกินอะไรมั่ง
กินได้หมดเลย
จริงเหรอ เป็นคนที่แบบไม่มีอะไรที่ไม่กินเลยใช่ไหม
อืม ใช่
เลิศดี มีท้องแซลมอนตรงนี้ด้วย เอาไปสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เจอเจอ ผักกาดขาว แต่ผักกาดขาวไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ ดูดิ แอบเสียใจนิดนึง ไม่เป็นไร เอาแครอทไปซะหน่อย เอาไปประดับ <laughs> เอาอะไรอีกเอาเห็ดออรินจิเอาเห็ดออรินจิ ชึบ เอาอันนี้ไปด้วยหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้พอ อ๋อน้ำจิ้มตักตรงนี้ได้เลย แต่อะไรเป็นอะไรอ่ะอ๋อมีน้ำจิ้มพอนสึด้วย เดี๋ยวเราตัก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 แล้วก็เป็นนั่งกินกัน
แย่แล้วมีตัวทำลายความคุ้มค่านั่นก็คือข้าวแกงกะหรี่ ต้องจัดซะหน่อยโหดูดิ วิดีจัดจัดดีจัดจัดเป็นพวกแบบชอบกินข้าวแกงกะหรี่มากเดี๋ยวจะมาลองว่าเป็นไงนี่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 บอกเลยนะพวกข้าวแกงกะหรี่เนี่ยเป็นของที่แบบตัดกำลังมากแต่ก็ต้องกิน ได้ของกินแล้ว
มีขนมจีนอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยอ่ะ คิดดูคุ้มขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกแปลกๆนิดนึงคือว่าไม่เคยกินขนมจีนกับตะเกียบเลย แต่จริงๆร้านเขามีส้อมให้นะ แต่ว่าก็ก็ขี้เกียจแล้วอ่ะเออกินอย่างนี้แหละ เอ้ย ของเราปะอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่
<laughs> ลองชิมชิมชิม อืม แซ่บนะ เพราะรสชาติดีนะ เจอของดีใกล้บ้าน พี่ก้านี่แค่ขนมจีน นี่แค่ของทานเล่นในร้าน ยังแซ่บเลยอ่ะพี่ก้าลองชิม ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เฮ้ยอร่อยกว่าร้านประจำที่กินตรงนี้อีกอะ
คือออฟฟิศเราอะอยู่แถวแถวนี้ไงแถวแถวแบริ่งก็อย่างที่บอกว่านั่งรถผ่านแล้วเห็นคนเต็มตลอดก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมคนแน่นมันดีขนาดนั้นเลยอะทุกคน
ของทานเล่นต้องต้องอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วอันนี้คือราคาสองร้อยกว่าบาทเองสั่งแพงสุดก็น่ารวมแวตก็น่าจะประมาณสามร้อยหน่อยๆได้ทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างด้วยลองพิซซ่า เอ๊ะ
ดีก็ ใครที่เคยกินโดมิโนอ่ะแถวๆนั้นเลยอ่ะ
ไม่เชื่ออาลีฟลอง กัดฝั่งไหนก็ได้
อร่อย
เราเจอร้านเด็ดแล้ว
ได้ร้านประจำแล้ว
มากินตอนไหนก็ได้เพราะราคาถูกมากแล้วคุ้มมากอร่อยมากอู้ยังไม่ได้กินแบบ main course เลยนะมาเราลองกิน main course กันทุกคนชอบมากเลยชีส infinity เนี่ยสุดยอดร้านนี้เขาใจป้ำเหมือนกันเนาะ
ใช้ของดีอ่ะ
โอ้ ร้อนยัง
ร้อนแล้วล่ะ
ร้อนแล้วแหละร้อนแล้วก็มาดิ <laughs> ขอลองหมูสามชั้นกันเลย ชิ้นคือแบบสวยมากทุกคน ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง เสียงแห่งความอร่อย อันนี้คอหมู
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
สวยมาก อันนี้ หมูสามชั้นซอสโคจูจัง เนื้อเขาดูสวยดูสดมากเลยอ่ะโหราคานี้ได้ทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างหาได้ที่ไหนบุฟเฟ่จำกัดเวลาแต่สองชั่วโมง
กินจนเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ เออ แต่ว่าตักกระทะแอบติดไปหน่อยนึงนะเท่าที่รู้สึกไม่เป็นไรเปลี่ยนกระทะได้ไอ้เปลี่ยนตะแกรงได้เขาเรียกว่าตะแกรงหรือเตา
ตะแกรง
ตะแกรง เนื้อหมูชิ้นใหญ่มากแต่ให้ดู
มันคืออะไร
มันคือกุ้งแก้วหม่าล่าชิ้นแบบกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมากเลย โชว์เซตซีฟู้ด เยอะมากมีหมึกกระดองยักษ์มีกุ้งแม่น้ำมีหอยหลอดหอยเชลล์หอยแมงภู่ชิลีแล้วก็หอยหวาน ซึ่งจริงๆมันคือหอยหวานจริงๆใช่ปะ
ไม่รู้
เห็นเขาเคยมีดราม่ากันว่าหอยหวานจริงๆแพงมากเลยนะไอหอยที่เรากินกันอยู่มันคือหอยหมากอะพิมก็ดูไม่เป็นอ่ะขึ้นภาพ ความแตกต่างกันระหว่างหอยหมากกับหอยหวานนะจ๊ะ เชลเขาฝาน่ารักเนาะเธอเนาะ ลองชิมน้ำจิ้มกันอะไรเป็นอะไรวะ <laughs> กล้ารู้ป่ะอะไรเป็นอะไร
เอ่อ ไม่รู้
มันมีน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อันเนี้ยอะไรไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ลองชิมกันก่อน
ไม่รู้
เริ่มจากอันนี้ แซ่บๆหวานๆแซ่บๆอันนี้น้ำจิ้มน่าจะน้ำจิ้มสุกี้อ๋อนึกออกแล้วอันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะอันนี้น้ำจิ้มสุกี้อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ น้ำจิ้มสุกี้ก็โอเคนะรสมันจะดับจัดหน่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดคือข้นคลักมากร้านนี้ ถ้าใครชอบกินรสจัดชอบกินรสถึกร้านนี้คือสุดยอดน้ำจิ้มคือเด็ดมาก รักว่ะอ๋อมีพอนสึด้วยนะ
เหมือนโชยุเหมือนเอออะไรเค็มๆอ่ะ
เออชอบเหล่านี้มากกว่า เป็นรูปหัวใจด้วย น้ำจิ้มหมูกระทะแล้วกันอะ
เยี่ยมยอดเลยเหรอ
ดี เสียดาย มันไม่มีน้ำจิ้มเกาหลีอะโคชูจังปะเหมือนจะไม่มีนะถ้ามีน่าจะเด็ดกว่านี้แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วทุกคนราคาแบบสองร้อยกว่าบาทเองอะ
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยอันกลางอ่ะอร่อยมาก
เราอยากจะเอามา mix and match กันอย่างซี่ก็ได้นะ อ่า แล้วก็เติม พริก เติมกระเทียม คลุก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  เป็นรสชาติใหม่ ผสมกันแล้วดีขึ้นนะพี่ย่าลองชิมมันเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มพอดีโดยส่วนตัวที่พิมชอบนะลองเอาไปทำตามกันได้ถ้ามากินร้านนี้ ดีเนาะ
มันรสชาติมันจะกลมๆอ่ะมันครบ
ใช่ เฮ้ยกินชีสกินชีสลองกินชีสลองกินชีส
โอ้ย
โอ้ดูควัน เป่านานหน่อยเพราะมันร้อน <laughs> ไม่อยากลิ้นพอง ขอลองกินชีสเดี๋ยวๆ อืม ชีสโอเคนะหนึบๆหอมประมาณนึงแต่ถือว่ากินเพลินๆอร่อยเลยอะที่สำคัญสั่งได้ไม่อั้นเดี๋ยวกินชาบูกันบ้างเอ้ยมันมีสองซุปใช่ไหมมันมีซุปสามสหายกับซุปน้ำดำเดี๋ยวจะลองชิมน้ำซุปก่อน
ใช่
อืมมันจะกลิ่นหอม เดี๋ยวนะไม่ชัดขออีกที อืมมันเป็นกลิ่นตอนแรกอะเห็นเขาบอกว่าเป็นสามสหายเราก็คิดว่าเออจะกลิ่นพริกไทยดำชัดแต่กลายเป็นว่าไม่มีกลิ่นหอมๆแต่ แต่อะไรวะพี่ก้า
รากผักชีเหรอ
ไม่รู้มันจะมีกลิ่นหนึ่งที่มันรู้สึกเหมือนเหมือนมันจะไปแต่มันไปไม่สุดไม่รู้มันคืออะไรแต่รวมๆโอเคนะสดง่ายกินง่ายกินได้เรื่อยๆ น้ำดำน้ำ น้ำดำดีรสชาติหวานหวาน
น้ำดำอร่อยอ่ะ
น้ำดำดีมากทุกคนกลิ่นหอมๆแบบโอ๊ยสเปคมากตะกี้พิมแอบหย่อนหมูไปหาก่อนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
ละลาย
ในนี้ควันเยอะจังเลยนะครับ
มาขายเท่าไหร่
เฮ้ย ขายหมูชิ้นนี้ห้าร้อย
แพงเกินไป
ในนี้มืดจังเลยนะเฮ้ยไม่ใช่ งงทุกคนงง
น่าจะ
อยากรู้อยากรู้ไปดูตาม อืมดีเลยนะ เรามาลองกินหมูในซุปน้ำดำกันดูบ้างว่าเป็นยังไงแต่กี้ที่พิมกินเป็นสามสหายรู้สึกว่ามันยังมีกลิ่นหนึ่งที่แบบเอ๊ะเอ๊ะอยู่ มาลองน้ำดำกันบ้าง ไว้ อร่อย เหมือนน้ำดำเขามีสาหร่ายหน่อยปะ
ไม่มั่นใจ
เหมือนมันมีกลิ่นที่มันหอมมากเลย
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบทานหวานเลย ก็น่าจะไม่ชอบ
แต่พี่ก้ากินหวานน้อยใช่ไหม
ใช่คือน้ำดำเขาไม่ได้เข้มเหมือนแบบร้านอื่นๆอ่ะ
ไม่ได้ มันไม่ได้เค็มมันจะออกแบบมีความหวานหน่อยๆแต่สำหรับคนที่ทานหวานน้อยอย่างพี่ก้ายังบอกว่าอร่อยพิมเลยรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกัน <laughs> เออพี่ก้าลอง
อร่อยจริงอันเนี้ย
ข้าวแกงกะหรี่สิตักมาตั้งนานแล้ว
บอกเลยว่าเป็นตัวตัดกำลังมากแต่ไปร้านไหนถ้าเจอก็ต้องกิน
พี่ก้าเป็นคนชอบกินแกงกะหรี่มากอุ้ยเขามีหมูมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นหมูสามชั้น อืมอร่อยรสชาติดีมาก feel คล้ายๆโคโค่อิจิบันยะ
ขนาดนั้นเลย
อ่ะลองลอง
ร้านนี้มันบ้ามากทุกคน
เอาขึ้นมาได้ละ
ตะกี้พิมแอบกินกุ้งดองมาส่วนตัวพิมรู้สึกว่าชอบเลยนะนี่ น้องก็จะไซส์น่ารัก <laughs> น้ำดองคือโอเคเลยอะไม่เค็มไปไม่หวานไปกำลังดีถ้ามีสาหร่ายหน่อยนี่คือแบบสุดยอดเลยนะอืมให้พี่ก้าลอง ดีเนาะ
ลองดี
น้ำดองดีถึงเลยอะร้านเนี้ยรสชาติจัดจ้านดีอ่ะอย่างพิมก็จะกิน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  ถ้าใครหิวโปรดหาอะไรมากินด้วยกัน <laughs> ตะกี้ถามพี่พนักงานมาว่าร้านเนี้ยเปิดมานานยังเขาบอกเปิดมาปีกว่าแล้ว แล้วก็ที่เนี่ยสาขาแรกแล้วก็มีแผนว่ากำลังจะขยายสาขาด้วยขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ร้านนี้ไปเปิดใกล้ๆบ้านทุกคน <laughs> แล้วพี่พนักงานเขาก็บริการดีมากตะกี้เขาเห็นว่าเออเตามันเริ่มดูแบบเลอะเลอะแล้วเขาก็แบบว่าเออเปลี่ยนกระทะไหมคะแล้วเขาก็มาเปลี่ยนให้พิมพ์ให้ร้านนี้สามดีสี่ดีเลยแล้วกันหนึ่งราคาดีสอง location ดีสามอาหารอร่อยดีสี่ service ดี อยากให้ทุกคนได้ลองมากิน ตักมั่วๆไปแล้วกัน ตะกี้บอกว่าให้รีบกินเลยรีบรีบบอกไม่รู้จะกินอะไรเลยมันเต็มไปหมดเลย
นี่ดูลิฟต์ตักมาดิ
ไอ้ตอนแรกว่าจะแบบ กินเล่นๆสั่งแบบนิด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 พอถึงเอ้า มันดูแบบไม่เล่นแล้วอ่ะ มันดูแบบจริงจังอ่ะมันดูแบบเกินไปแล้วแบบ มันคือไม่รู้จะกินอะไรก่อนอะไรเงี้ย
บอกเลยว่าแบบร้านนี้ผมขอตำหนิเลย ของเยอะไป เลือกกินไม่ถูกเลย
จริงเลือกกินไม่ถูกจริง อิ่มอร่อยจุกจุก
จุกมากตอนกินกินอยู่เนี่ยถึงกับต้องถอดไอ้เนี่ย
เราอวยกันมาทั้งคลิปแล้วเอาจริงๆอ่ะพูดตรงๆร้านนี้คือพิมพ์ชอบแบบชอบชอบชอบแบบชอบมากๆจริงๆทุกคนอยากจะพาเพื่อนพาใครก็ตามแต่มากินแต่เราต้องติกันบ้างสักนิดนึงอ่ะพี่ก้าวเริ่มก่อนเลย
เจออยู่อันเดียวก็คือหอยเชลล์ที่เป็นฝาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ามันจะแห้งไปหน่อยคำว่าแห้งคือเหมือนเอาออกมาจากตู้เย็นหรืออะไรเงี้ยแล้วเอามาตากลมนานเกินไปหลักๆก็ประมาณนี้มีแค่มีอันเดียวเท่าที่เจอแต่อันอื่นคือชอบหมดเลย
อ่ะ ลีฟมีอะไรที่ไม่ happy ไหม
น่าจะเป็น หอยมากกว่าหอยมันแห้งเกิน
ลีฟก็เหมือนกันรู้สึกว่าหอยแห้งไปเหมือนกับพี่ก้าส่วนตัวพิมพ์ที่พิมพ์รู้สึกแบบนิดหนึ่งที่มันแบบก็คือตะแกรงกระทะพิมรู้สึกว่ามันแอบติดกระทะง่ายไปหน่อยถ้าแต่ว่ามันมีวิธีที่มันสามารถทำให้กระทะมันแบบไม่ติดกระทะได้มากกว่านี้จะดีมากเลยจะรู้สึกว่าเราจะกินเพลินกินมันมากเลยแต่อันนี้เราแบบมาปิ้งทีแล้วก็รู้สึกว่าเออแกะยากเหลือเกินกดแซะกดแงะออกมากินได้แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบก็น่าจะมีแค่นี้นะพี่พนักงานน่ารักทุกคนเลยจริงๆของกินอร่อยแล้วก็นอกจากมีขนมจีนมีข้าวซอยด้วยทุกคนปังมากร้านนี้ราคาที่พิมพ์กินอ่ะสองเก้าเก้าถ้ารวมแวตแล้วจะกลายเป็นราคาสามร้อยหกสิบสองบาทแต่แต่ราคาเนี้ยไม่รวมน้ำนะจะมีน้ำแยกมาอีกสามสิบเก้าบาทต่อคนทั้งสองราคา แล้วก็ทั้งสองราคา โอเคแล้วก็ทั้งสองราคาสามารถกินได้ เดี๋ยวดิ
เอ้ยอยากมีเรื่องใช่ไหม
ทั้งสองราคาสามารถกินได้ทั้งปิ้งย่างและชาบูเลยกินโซนปิ้งย่างเหมือนกับพี่อย่างเงี้ยแล้วอยากจะได้หม้อชาบูด้วยจะมีค่าเพิ่มหม้อชาบูห้าสิบสี่บาทรวมแวตแล้วแล้วก็จะมีพวกน้ำซุปหม่าล่าน้ำซุปกระดูกหมูอันเนี้ยจะคิดราคาเพิ่มห้าสิบบาทอ่ะถ้าเกิดใครอยากจะมากินแล้วกลัวว่าเออคิวมันจะเยอะคิวมันจะแบบรอนานหรือเปล่าก็แนะนำว่าให้มาในช่วงวันธรรมดาแล้วก็ร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งเลยมีเพื่อนพาเพื่อนมามีแฟนพาแฟนมาแต่ยังไม่มีอะสิตอนเนี้ยเศร้าปะ
มากินคนเดียวไปเลย
เออเออมันก็จะเหงาไปหน่อย ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้อยากให้ทุกคนมาลองกินจริงๆร้านนี้คือแบบสุดยอดมากแนะนำ recommend โดยพิมพ์แต่ตอนนี้คือง่วงมากขอตัวไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วแล้วเจอกันใหม่ต่อไป อยากให้พิมพ์ไปกินบุฟเฟ่ต์ร้านไหนร้านไหนเด็ดร้านไหนดีแนะนำคอมเมนต์บอกพิมพ์ได้พิมพ์รออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วเจอกัน